สวัสดีค่ะ มาตามคำสัญญานะคะ วันนี้ทิพย์จะมาสอนวิธีการร้อยลูกปัดนะคะ โดยใช้ด้าย แบบนี้ทำเป็นสร้อยข้อมือ ใครอยากเรียนรู้ติดตามชมไว้เลยนะคะ ติดตามเลย ทิพย์จะ สอนตั้งแต่เริ่มต้นวิธีการทำเลย อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเข็มกับด้าย อันนี้ก็สำคัญมาก แล้วก็ลูกปัดสีที่เราต้องใช้ วันนี้ทิพย์จะทำแบบ สีสันหน่อย นะคะ จะเอามารวมๆกันจะไม่เรียง ถ้าเราอยากเรียงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยก็ได้ แต่วันนี้ทิพย์จะทำแบบ เอามันมารวมๆยำๆใส่กันแล้วเรา ได้ อะไรนะเขาเรียกว่าได้ลูกปัดลูกไหนก็ใส่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะเลือกถ้าเราอยากทำเป็นสีเป็นสีเลยก็ได้ แต่วันนี้ทิพย์อยากให้มันมีสีสันหน่อยในช่วงฤดูร้อนเนาะ ติดตามกันเลยนะคะ อันนี้ทิพย์เตรียมลูกปัดไว้แล้วนะคะ เราร้อยใส่เข็มเลย ร้อยเลย เริ่มต้นสีอะไรดีสีแดง เราทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราร้อยไปเรื่อยๆนะคะเอา ทิปจะไม่เรียงเม็ดแต่ถ้าเราอยากทำลวดลายมันจะ มีวิธีการอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะเรียงเม็ดเลย นับเม็ดลูกปัดเลย แต่อันนี้ทิปสุ่มมาเลย ความยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าวิธีการถักเดี๋ยวทิปมาทำให้ดูแบบทีหนึ่งเนาะ
เราไปเริ่มวิธีการร้อยเลยนะคะ อันนี้เราใส่ อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ อันนี้เราใส่เอาลูกปัดใส่ในด้ายเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็เริ่มการถักเลย เริ่มต้นจากการถักก่อน ถักโซ่ก่อน ถักขึ้นไปสัก10โซ่ อันนี้เราค่อยตัดได้ถ้ามันไม่จำเป็นเนาะนี่ถักขึ้นมาเสร็จ แล้วเราก็ไปเริ่มลูกปัดเลย โดยการที่เราดูนะคะค่อยๆดู เดี๋ยวที่จะค่อยๆทำ โดยเราเลื่อนลูกปัดลงมา เริ่มต้นจะยากหน่อย ที่ว่าทำยาก แต่เพื่อนๆทำก็คงไม่ยาก เริ่มต้นนะคะดึงลูกปัดลงมา1 เม็ดถัก เม็ดที่2เม็ดที่3อันนี้ที่จะทำแค่4 เม็ดเนาะความใหญ่ของมันสัก4 2นี่เราได้4 เม็ดแล้วเราก็โค้งกลับ นะโค้งกลับหาเม็ดแรก เนี่ยจะยากหน่อยที่จะเสียเวลาตรงนี้มากเลย ค่อยๆทำได้แล้ว เลื่อนลูกปัดลงเอาลูกปัด1 เม็ดลงเม็ดสีฟ้า1 เม็ด 1 เม็ด ต่อไป2 2ละ เลื่อนลง ตัดลงเขียว ตัดลง มาดูกันต่อ ด้านหนึ่งลงมา1 เม็ด คนที่มีพื้นฐานการถักอยู่แล้วทำได้ไม่ยาก เลื่อนลงมาทีละเม็ด ถักไป พอได้ไหมคะ ทำไปเรื่อยๆรอบลูกปัดรอบวงอะที่ใช้แค่4 เม็ด เล็กสุดละ4 เม็ด ทำวงรอบวงไปเรื่อยๆ เราก็เลื่อนลูกปัดไปตามลงไปตามได้เนาะเพราะว่ามันต้องใช้ได้ถัก แล้วก็ค่อยดึงมา แล้วก็ จับไป ลง1 เม็ดลงมา ถักไปเรื่อยๆค่ะจนสุดเส้นเอารอบแขนเราอะ ทำเป็นสร้อยคอก็ได้ข้อมือก็ได้ ทำเป็นที่แขวนโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ทำได้หลายอย่างเลย
ทีนี้เราก็มาเลือกแบบ มาเลือกขนาดของตะขอนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใช้ตัวนี้เล็กลงมาหน่อย
ここ私なら。じゃあ、ちょっと邪魔じゃん。私がちょっと
ขนาดเล็กก็ไม่ได้ มันต้องใช้ไซส์นี้ ไซส์นี่แหละ บวมหน่อย เราใส่กาวลงไป อัดแน่น
やべえ。
นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ใช้ตัวตะขอนี้ โซ่ ตะขอ
これはやばい。
แล้วก็จะมีกาว
後ろのやつだよね。
กาวอยู่ไหนนะ
お兄ちゃんあったでしょ。
แล้วก็ใช้กาวนะคะ ที่ใช้ยี่ห้อนี้
あ、あったあった。こいつや、ほら。
เราไปปิดตะขอกันเลยนะคะ
後ろ見たら頭おかしだよ。よいしょ。ここは結構入る。どうする？
เราใช้
これかわいいマスクで。
กาวลงเลยนะคะ
かわいいやった。
กาวทาไปตรงรอบๆตะขอ
ね、これさ、裏とかにもやれば。
ทาเสร็จ แล้วเราก็กาวลงตรงนี้ด้วย ลงไปเยอะๆเลย เพื่อความแน่นหนาเนาะ
これ何入ってる？
อาจจะมีหลุดบ้างเนาะ เพราะว่าบางทีเราทำงาน handmade อะ มันไม่ได้ใช้แบบนั่นอะ อันนี้กาวตัวเนี้ยแน่นหนาสุดละ โอเค
無残。蜜り黄色い蜜り。これはね。
ค่ะ
ต่อกันเลยค่ะ ด้านนั้นเสร็จแล้ว ด้านนี้ลงต่อกาวทาตรงลูกปัดเยอะๆเลย แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ตรงขอบลงไปให้เยอะๆ แล้วก็
見てない。
ลงไปให้แน่นเลย รอจนกว่ากาวจะแห้งนะคะ
姉ちゃんも必死で大量に入れてなかった。
โอเค กาวจะแห้งละ ใส่ตะขอกันเลยค่ะ จะใช้ห่วงเล็กหนึ่ง นี่ค่ะ ห่วงเล็กแล้วก็เอาตะขอลงเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยว ตรงนี้แล้วก็ปิดห่วง เข็มคีบสองอันจับเลย
繋がっとる。
ฝั่งนี้เรียบร้อย ฝั่งโซ่
遅かったか。あ、ダメね。
เรียบร้อย ตรงด้านโซ่ด้านท้ายก็เอาลูกปัดลงเลย ประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ น่ารักเนาะ น่าบุญอะ